เนี่ย
เก่าจัด
ด้วยความที่ว่าแบบเนี้ย
เออ
เป็นตะกั่วที่
สุดจริง
เลยพระปู่สุขไป
แก้วจริงด้วยโอ้โห ใช่เลยครับเนื้อชินตะกั่วพ่อแก้วอ่าขาย
นี่อันเนี้ย
มากพี่โอคุณ
รถตู้ตู้บ้านตรงนี้ไหม
ลงหนังสือครับรุ่นนี้โอ้โห
ต้องชงอะไรชง
ตะกั่วหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
ให้น้ำมนต์หยิบได้ โอ้นี่ นานๆเราจะมีโอกาสได้เจอ พระปิดตา
โอ้โหปิดตาสะดือจุนแบบนี้เป็นสายชน